ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการออกหน่วยแพทย์นะครับหน่วยบริการเคลื่อนที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ไปเบิ่งบรรยากาศนี้กันครับโดยทางนานนายชนะชาชวันวงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้มีการนำส่วนราชการในจังหวัดอำนาจเจริญ ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่โรงเรียนบ้านจานล้านหมู่ที่หนึ่งตำบลจานล้านอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมสำหรับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่และบูรณาการให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนนำหน่วยบริการภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับไปให้บริการพี่น้องประชาชนซึ่งกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินพิธีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์พิธีเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยมีการมอบถุงยังชีพครับตามภาพเลยนะครับในขณะนี้มีการมอบถุงยังชีพให้ประชาชนและก็ยังมีการมอบนะครับพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนครับเอาไปปล่อยในหนองน้ำสาธารณะและการออกหน่วยบริการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนทั้งยังมีคำแนะนำนะครับในคำปรึกษาเพื่อให้การซอยเหลือนะครับประชาชนอย่างเช่นนะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่การเฮ็ดบัตรประชาชนเคลื่อนที่บริการตัดผมฟรีบริการฉีดวัคซีนการเฮ็ดหมันสุนัขและก็แมวฟรีนะครับพร้อมกับการแนะนำอาชีพการรับคำปรึกษาด้านการเกษตรการแจกพันธุ์ใหม่การเปิดศูนย์ดำรงถ้ำเคลื่อนที่รับเรื่องเล่าร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนกันอีกนำนะครับรวมทั้งการจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าทางการเกษตรสินค้าโอท็อปจากประชาชนในพื้นที่อีกนำนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการเยี่ยมชมการให้บริการประชาชนของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนที่เข้าร่วมในงานเพื่อให้กำลังใจและก็พบปะกับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ครับในช่วงเช้าของการจัดงานเทื่อนี้ยังมีการจัดเวทีเสวนาปัญหาความต้องการของชุมชนโดยเปิดเป็นเวทีให้ส่วนราชการต่างๆผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องได้มีการตอบข้อซักถามกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ที่เอาปัญหาของพี่น้องประชาชนมาซักถามในวิธีนี้มาร้องเรียนมานำเสนอเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนั่นเองครับ